มันจะป่วยอย่างนี่งัวอยู่ในฟาร์มนี่
กันเป็นท้องเสียที่เป็น
ครับ
ลำไส้ที่เป็นกระเพาะที่ท้ายที่หยังสินะปอดมีบ่มีแต่ว่าบ่หลาย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> กับช่องลุงสีฟาร์มงัวครับมื้อนี้ครับสิพามาเบิ่งว่างัวน้อย ส่วนมากเป็นโรคหยัง ป่วยหยังเราใส่ยาหยังนะครับไปเบิ่งครับ งัวน้อยนี่ส่วนมากมันจะป่วยหยังนี่งัวอยู่ในฟาร์มนี่
งัวน้อย ที่เป็น ระบบลำไส้
น้ำใส่จะเป็น
แต่ว่าเขากินนม
ส่วนมากเลย
แม่นเป็นลำไส้ที่เป็นกระเพาะที่ท้ายที่หยังสินะ
ครับ ครับ
ปอดมีบ่มีแต่ว่าบ่หลาย
ปอดนี่ส่วนมากอะตั้งแต่น้อยคือกัน
น้อย
2-3 เดือนก็มี
น้อยก็มี
ง่ายที่สุดมีจักเดือนนี่เป็นอยู่นี่
ถ้าปอดนี่เป็นฮอด เขาขาย
โอ้
แต่ว่าท้ายนี่ประมาณ3 เดือนเพราะระบบ ย่อยอาหารของเขา
ดีขึ้น
มันแข็งแรงแล้ว
แข็งแรงครับ
การถ่ายที่บ่มี
ครับผม แล้วมียังอีกโรคอีก
มีแค่นี้ล่ะ
แค่นี้เอามันมีอย่างเนี่ยที่อาชีแนะนำ
ไอ้ ยาที่ใช้อยู่ตอนนี้นะ
ครับโรคปอดก็เนาะ
ที่มี ม็อกซี่ LA เนี่ย
ครับ
ครับ เจนตาเจ็ด ไอ้นี่บวกกัน10 กิโลต่อ1ซีซี
ครับ
น้ำหนักงัว10
ครับ
กิโลต่อ1ซีซี
ครับ
คันงัวหนัก100 โลเขาก็ใส่10ซีซี
พีซี
แมน
ย่างละ
อย่างละ
แสดงว่าเป็น20ป่ะนี่
แมน
โอ้
อันนี้จะเป็นยากลุ่มปฏิชีวนะ
ครับ ทางเดินหายใจ
ทางเดินหายใจ
อักเสบทางเดินหายใจ
แมน
ครับผมอันนี้ก็ใส่คู่กัน
คู่กัน
ครับผม
คู่กันจะดีมาก
ครับ จักมือเห็นผล
4 มื้อ
สีมือ
4 มื้อนี่ก็คันเฮาเบิ่งแล้วว่า ดีขึ้นแล้วเฮาก็บ่ต้องฉีดต่อ
ต้องฉีดเอายังไม่นี่ยายังบ่ที่นี่ท้องเสีย
คันเป็นท้องเสียที่เป็น ตัวนี้ครับ
ยาอย่างซื้อไปอย่าง
ผมบ่รู้ว่าเมืองไทยมีบ่ โคโบตัน
โคโบตันนะครับเนาะยาท้องเสีย
โคโบตันกับมาโบซิน
กับมาบซิน
ครับ
ท้องเสียรุนแรงว่าสังนี่ใส่ได้เบิด
ไอ้ตัวนี้ที่ น่าที่โอเค ใช้ได้เบิดอยู่
ใส่ได้เบิด
แม่น
แต่จะไปแห้งไปไหน
ที่เป็นแบบขี้จากขี้แบบขี้นมอะนะขี้
ฉี่ท้องเสียนม
อ่า
ครับใส่ตัวนี้คู่กันปะหรือยังไง
ตัวนี้ บ่ตัวเดียว
อันนี้คืออย่างนี่ใส่อย่างหัวหน่อยปะ
โคโบตันใส่หัวหน่อย
อาจจะเดือน
หัวไทย หัวไทยมันก็บ่เกินหัว2 เดือนดอก
ครับมันจะเริ่มแล้วนี้อย่างนี่
ไอ้นี่มาบ่ซิน
มาบซินนี่อหย่าง
ยาไทยกันครับ
อาศัยกัน แล้วเขาเลือกใส่แบบไหน
ลักษณะขี้เบิ่งลักษณะขี้
อ่า
ขี้จะบ่คือกัน
ครับ
คันขี้ ออกขาวเป็นนมนี่เราใส่ตัวนี้ก็ได้
ครับใส่ตัวนี้
แต่ว่าคันขี้ออกเป็นแล้วเป็นน้ำ
ตัวนี้เอาไปน้ำเลย
ใส่ตัวนี้ แม่น
ครับผม
ขี้จากบ้านเฮาน่ะ
ครับ
เขาใส่ตัวนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวครับ
มีอีกประเทศนี้น้ำ
เขาเบิ่งลักษณะเขียว
อันนี้ก็เท่าไหร่1 ซีซีต่อ1 กิโล
อันนี้เขาติขีด5 ซีซี
อยู่ที่ต้องว่าหน่อยตัวหนึ่ง
แม่น
ครับผมกับว่าหน่อย2-3 โลล่ะ ว่าหน่อย40-50 โลล่ะ อย่าเอาอย่างนี้ก็ได้
อันนี้ก็ยาโรคปอด
โรคปอด
แม่น
รุนแรงส่ำใดคือต้องเป็นอย่างคือต้องคนละแบบ
ก็บ่รุนแรง มีอาการไอ
อ๋อ
มีอาการเซา
มีไอพร้อม
มีไอมีเซาแต่ว่าบ่ถึงกับว่าหนัก
ครับ อันนี้ยายังคืออย่าง
นิโตติน
นิโตตินนะครับเนาะ
เป็นตัวยานิโตตินแต่ว่ายี่ห้อมันทิวโมวิท
แก้ไอพร้อม
แม่น
อันนี้จะว่าไปแก้ไอเลย
แม่น
ได้ปะ
ไอ
ไอพร้อมยังอีกวันนี้นี่
มีซ้ำนี่แหละ
อันเอา
อันนี้จะเป็นยาแก้อักเสบ
แก้อักเสบเพนสเต็ปทั่วไป
เพนสเต็ป
ครับผม
จะเป็นยาในกลุ่มเพนิซิลลิน
ครับ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
แต่ทุกอย่างเขาติต้องขีดแบบนี้นะ
อันนี้แก้ปวดป่ะนี่
แมน
อ๋อ
ถ้าขีดไม่งัวป่วยไม่บวกตัวนี้ไปน้ำ
บอกกับตัวไหน
มันตี เขาเอิ้นฟินาดินแต่
อ๋อพี่ดีนึกว่าน้อย
แมน เราจะต้องขีดบวกตัวนี้ไปน้ำ
ครับผม ครับตอนผมเห็นเป็นยาแก้ปวดล่ะย้อนอยู่ฟาร์ม
แมน แก้ปวดลดไข้ตัวนี้
เลโคคอม เลโคแคมบ่
ลีโคแคม
เลโคแคม
ครับ
ซับนี่ไว้
ซ้ำนี่แหละครับยาไม่ซ้ำนี่แหละ
โอเคครับผมต่อไปก็ให้นมนะครับเนาะเอามานี่ไปเบิ้งคลิปต่อไปละครับเบิ้งคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ